กินซื่อๆ
เอาหัวหอยขึ้นหลาย
เอาหอยขึ้นได้หลาย
ๆ มีหัวหอย
ของกินอยู่บ่
เจ๊แม่มเว้าให้เด้ เจ๊แม่ม
มิดจีดี
เจ๊แม่มเว้าให้เต้น
อ้าว แหนๆ อ้าว
มาเลิกกินตำมั่ว อาหารเที่ยงสำหรับมื้อนี้
กินจนเหื่อออกจากปาก จนเขาสิเห็นว่าบ่เป็นตาอยากติ
เขาว่าเป็นตาแซ่บ ตำมั่ว นี่ๆๆ มา ข้าวปุ้น ใส่จักหน่อย แซ่บ
บ่ได้ลองตำคือนั่นน่ะนะ อ้าว
มาเกะกะไปแล้วแซ่บ
คือบ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าตำนะ